รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สนับสนุนโดย บีจอย แฟลกซีดออยล์ ลูติเบอร์รี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ วันนี้เนี่ยเจ้าจ๋ารู้สึกว่าเจ้าจ๋ามาชุบชีวิตมากกว่า เพราะว่าสถานที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้เห็นนะ ก็จะเป็นเห็นสีเขียวๆของต้นไม้ มีผีเสื้อบิน แล้วก็มีเสียงน้ำที่เป็นน้ำตก แล้วด้านหลังของจ้าจ๋าเนี่ยนะคะ ตรงลำธารเนี่ยก็มีแบบฝูงปลาแหวกว่ายน่ารักมากๆ เรียกได้ว่าชุบชีวิตคนเมืองมากๆสำหรับใครที่รู้สึกว่า โอ้โห ช่วงนี้เหนื่อยจังเลย อยากจะมา unlock อะไรบางอย่าง ที่เนี่ยแหละค่ะเหมาะมากๆ เพราะว่าที่นี่คือบ้านพันไม้ นี่ เดี๋ยวจ๋าจะพาคุณผู้ชมนะ ไปดูข้างในว่าสถานที่แห่งนี้กว้างใหญ่ขนาดไหน และแอบกระซิบว่ากิจกรรมเยอะมาก จะมีอะไรบ้างก็ต้องไปดูสิครับ ว้าว เนี่ยเข้ามานะคะก็ตื่นตาตื่นใจมากๆกับการตกแต่งสถานที่ที่เหมือนรู้สึกเหมือนเป็นสวนแบบ จะบอกว่าเป็นสวนอะไรดีก็ไม่ถนัดสวนซะด้วยเนาะมันมีความธรรมชาติอะแล้วมองลงไปก็คือมีสัตว์เลี้ยงคุณผู้ชม จะว่าที่นี่เป็นร้านอาหารนะจ๊ะจ๋าก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เชิงเป็นคาเฟ่หรือเป็นที่ทำกิจกรรมเป็นสวนสนุก เหมือนเป็นทุกอย่างของครอบครัวจริงๆอะค่ะเนี่ยตรงนี้มีฟาร์มเลี้ยงไก่เนี่ยดูเขาก็มีกันแบบ พายลงพายเรือนะ นี่น่ารักมาก ตอนนี้เนี่ยจะอยากเจอมากเลยนะคือเจ้าของ อยากรู้ว่า อะไรทำให้เขาสร้างสถานที่ที่มันมหัศจรรย์ขนาดนี้ขึ้นมาได้ ไปหาเขากันค่ะ อุ๊ย มันสำหรับเด็กหรือเปล่า <laughs> สำหรับเด็กค่ะ ไม่ใช่สำหรับคุณแม่เด็ก นี่คุณผู้ชม เขามีร้านระบายสี มีแบบทำผ้าเช็ดหน้าผ้าบาติก สอนปั้นจิ๋ว DIY My God สวัสดีค่ะ นี่คือเป็นคุณครู
ใช่ครับ
มี teacher คอยสอน
ใช่ตอนนี้จะสอนนั่นเองครับ
โอ๊ยทำอะไรคะเนี่ย
ก็จะมีงานปั้นจิ๋ว
แต่เนี้ยค่ะเนี่ยคืออะไรคะ
ส่วนอันนี้เป็นงานแต่งเครื่องประดับครับ
อุ๊ย
จะเป็นแต่งจี้พวงกุญแจ
จี้ที่แบบเนี้ยเหรอจึ๊ก
ใช่จี้ไม่ใช่ครับผมก็จะเป็นจี้ที่เราไว้ห้อยคอกันนั่นเองใช่
อุ๊ยน่ารักเดี๋ยวจะขอมาทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
แต่คุณครูต้องรอจากก่อนนะ
โอเค
จะไปเจอกับเจ้าของเขาก่อน
ได้ครับไปทางนู้นก่อนได้เลยครับ
นี่ น่ารักมาก ก็คือใครที่ชอบงานประดิษฐ์นะ คุณพ่อคุณแม่อยากมาฝึกทักษะลูกๆเนี่ยที่เนี่ยเขาแบบมีเยอะมากเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กอะ แล้วก็นี่โอ้โหมีตักไข่สอยดาว มีกิจกรรมเยอะมากจริงๆค่ะ นี่ แล้วก็เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราเดินมาใช่ไหมก็มีพายเรือ ให้อาหารปลาจะให้แบบตรงนี้ก็ได้หรือว่าลงไปพายเรือแล้วก็ให้อาหารปลาก็ได้ แต่เนี่ยแหละค่ะคือจุดที่จะต้องการ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
เฮ้ยมุมนี้สวยจังเลยอ่ะ โอ้ my god มีกระจกวิเศษอยู่กลางสวนน่ะ เอ้ย happy อยู่นะ ว่าไม่ได้นะ ฉันก็สวยอยู่นะ
สวัสดีครับคุณจ๋าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ย พี่โก้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อุ๊ยพี่โก้ดูหนุ่มกว่าในรูปอีก
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้พี่โก้คะขอบคุณพี่มากเลยนะที่พี่ให้จ๋ามาบ้านพี่แล้ว
ใช่ขอบคุณ ฮะยินดีครับยินดี
ขอบคุณที่พี่สร้างสถานที่ที่มันสวยแล้วแบบมันมีความมหัศจรรย์นะคะ
ครับ ครับ
ที่นี่คือได้ข่าวมาว่าเป็นบ้านพี่เหรอมาก่อน
ที่เนี่ยจริงๆแล้วอยากมีบ้านที่ทำตามในหลวงรัชกาลที่9เกษตรทฤษฎีใหม่ เริ่มแรกนะ ทีนี้คำสอนของพระองค์ท่านก็คือพูดให้เหมือนกับ ต้องพึ่งตนเอง
ค่ะ
บ้านก็เราพึ่งตนเองแล้วบ้านเขาก็ต้องพึ่งตนเองเหมือนกันก็เลยเปิดให้มาเป็นคาเฟ่ให้เขาหาเงิน2
โอ้
วัน
เดี๋ยวนะแสดงว่า
อือฮึ
ก่อนหน้าจะเป็นธุรกิจเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเลย
เป็นบ้าน ใช่อยากมีบ้านที่ มีเกษตรทฤษฎีใหม่น้องจ๋าเคยได้ยินไหมครับมีบ่อน้ำมีนาข้าว
ค่ะ มีสัตว์เลี้ยง
มีผลไม้มีสัตว์เลี้ยง
บ้านพี่เป็นแบบนั้น
บ้าน อยากให้เป็นแบบนั้น
แสดงว่าที่เราเดินผ่านมาแล้วเห็นมีสัตว์มีบ่อนั่นคือดั้งเดิมของบ้านพี่
ใช่ ใช่ ดั้งเดิมอยากให้มีอย่างนั้นแล้วก็มีของกินมีปลูกผักมีเมื่อก่อนมีปลูกผักมีอะไรด้วย
ค่ะ คือใจคอกะอยู่ในนี้ไม่ออกไปไหนเลยว่างั้น
ใช่ใช่ จริงๆศรัทธาทฤษฎีใหม่
<laughs> ค่ะ
ศรัทธาเกษตรทฤษฎีใหม่
แล้วทำไมเป็นยังไงถึงทำเป็นธุรกิจได้ล่ะคะ
เศรษฐกิจพอเพียง ทีนี้พอ เรามีบ้านอย่างนี้สักพักหนึ่งหนึ่งมีความสุขเนาะสองเนี่ยข้อที่พระองค์ท่านสอนเนี่ยต้องพึ่งตนเอง วันหนึ่งนะถ้าเราหาเงินไม่ได้บ้านหลังนี้อาจจะต้องแบบโทรมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันดูแลไม่ได้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะบ้านเขาก็ต้องพึ่งตนเองให้เขาหาเงินได้2วันก็คือเสาร์อาทิตย์เปิดเอาคาเฟ่เข้ามาเพื่อให้เขาหาเงินโดยการที่ทุกคนเข้ามากินกาแฟเนี่ยไม่ได้มาซื้อกาแฟคือมาพักผ่อนมาเรียนรู้มาเล่น
อืม อ่าจริงค่ะ ก็เลย
ที่นี่ นอกจากการกินกาแฟแล้วยังได้ เป็น activity ของครอบครัว ในนี้
เฉียบ
ใช่แล้วอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าที่ เกษตรทฤษฎีใหม่ที่พระองค์ท่านสอนเนี่ยมันมีความสุข ถ้าเราทำแบบถูกทาง ประมาณนั้น
ทฤษฎีในการทำธุรกิจของพี่อะมันเหมือนห่วงโซ่ซึ่งกันและกันเนาะ
ใช่ ใช่
มันเหมือนแบบจริงๆแล้วพี่อยากให้บ้านไปหาเงินนั่นแหละวันเสาร์อาทิตย์เปิดเป็นธุรกิจค่ะแต่พอคนที่มากลายเป็นว่าแทนที่เขาจะได้แค่กินกาแฟกินข้าวแต่เขาได้สัมผัสกับบรรยากาศแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาได้สัมผัสกับวิธีคิด
ใช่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  ใช่ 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 ใช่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 
ของพี่โก้ที่ น้อมนำเอา พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยมาใช้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่
เจ้าจ๋าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่า
<chuckles>
จ๋าไม่ได้คาดหวังเลยค่ะพี่โก้จ๋าคาดหวังแค่วันนี้จะพาคุณผู้ชม
ใช่
มาพักผ่อนหย่อนใจ
ครับผม
มาในสถานที่ที่จ๋าเห็นรีวิวว่าเอ้ยเขาสวยแต่พอมาเจอพี่โก้อะ
<chuckles> อ่า อ่า
ได้สัมผัสถึงว่าจริงๆแล้วอะแหล่งที่มาที่ไปมันล้ำลึกกว่านั้น
ใช่ ใช่
จ๋าได้เอาไปปรับใช้กับชีวิตของจ๋าด้วย
ก็ ใช่ใช่ครับอยากให้ทุกคนไม่ลืมพระองค์ท่านหนึ่งสอง
ค่ะ
แนวคิดเนี้ยเอาไปใช้เหอะเพราะว่ามันทำให้เราปรับอะไรหลายๆอย่างนะธุรกิจไม่จำเป็นต้องกำไร
ค่ะ
อย่างเดียวแต่มันยั่งยืน
ค่ะกำไรแบบตัวเงินใช่ไหม
แต่มันยั่งยืนด้วย community ด้วยครอบครัว gen ต่างๆนะตั้งแต่เล็กๆเราเปิดมา7ปีแล้วไอ้คนที่มาตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ตอนนี้ก็
7 ขวบแล้วอะคิดซะอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีน้องมีอะไรก็มา
ค่ะ
นี่กันมันเป็นความยั่งยืนแล้วก็อาจจะได้ไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นความยั่งยืนของชีวิตถ้าอะไรที่มันยั่งยืนผมว่าถือว่าดี
ร่มรื่นมากค่ะ โอ้ดีมากพี่โก้
<chuckles> จ้ะ จ้ะยินดี
ถ้างั้นจ๋าจะขอให้พี่โก้ช่วยแนะนำจ๋าหน่อยได้ไหมว่าทั้งหมดเนี้ย
อืมอืม อ่ะ
แบ่งเป็นกี่โซนโซนไหนพี่โก้อยู่อาศัยจ๋าจะไม่เข้าไปเที่ยวเลยเดี๋ยวว่าจะให้จ๋าเข้าไปก็ได้นะ <laughs> ค่ะอันนี้คือข้างหลังหรือยังคะไปดูข้างหลังได้ไหมพี่โก้
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ <chuckles> ก็ จะ ก็ ข้างหลังไปดูข้างหลังได้เชิญเชิญแต่ก่อนอื่นส่วนเนี้ยคือบ้าน
ไปค่ะ นี่เหรอฮะ
สองหลังเล็ก บ้านหลังเล็กๆพระองค์ท่านบอกว่าบ้านเนี่ย 10% ของพื้นที่
จริงหรือเปล่า
อยู่เล็กๆได้ไม่ต้องอยู่ใหญ่มากเพราะว่าเล็กๆเนี่ยมันดูแลง่ายแล้วมัน
พูดจริงไหมเนี่ย
จริง 10% บ้านอยู่ 10%
งั้นแต่ไปทุบบ้านทิ้งแป๊บ ในพื้นที่แบ่ง 100% ให้แบ่ง
แบ่งเป็น
10%
30 30 30 10บ้านเนี่ยแค่ 10% หลังเล็กๆพอนะครับเอาที่อยู่เอาที่ใช้สอยนะครับ
อันนี้คือบ้าน 10 ค่ะ
มีบ่อน้ำ มีนาข้าวเดี๋ยวไปดูนาข้าวข้างหลัง
ค่ะ พี่โก้แล้ววันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์พี่โก้ก็เหงาอะสิไม่มีใครมาเที่ยวบ้านพี่เลยอะ
ก็คือหลักการเนี่ย คำว่าบ้านพันไม้เนี่ยมันคือบ้านเนี่ยมันคือบ้านเรา ถ้าจะให้มันเป็นบ้านเราอยู่เนี่ยก็ต้อง เราต้องอยู่มากกว่าคนอื่นก็คือเราอยู่5วัน แล้วก็ 2วันเนี่ยเราแบ่งให้คนอื่นมาช่วยเราใช้พอละให้เขาหาเงินนิดนึงเพื่อให้เขาอยู่ได้
อ๋อ อ๋อ
แล้วว่าคำว่าบ้านเราต้องอยู่มากกว่าคนอื่นหลักการคือเป็นอย่างนั้น
อันนี้จริงนะ
ใช่ใช่
แล้วเปิดกี่โมงคะให้คนมาเที่ยว
เปิด 10 โมงถึง5 โมงเย็น
อย่าเรียกเปิดปิดเลยเรียกว่าเชิญเพื่อนบ้าน
<laughs> ใช่ใช่
มาเที่ยวที่10 โมงแล้ว 5 โมงเพื่อนบ้านก็กรุณากลับไปได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่อ๋อไม่ก็นั่งเลทได้นิดหน่อยจ้ะ
เนาะ โอ้พี่โก้โซนนี้เยอะมาก
ใช่
อะไรเนี่ยอะไรไอติมหลอดของพี่เนี่ย
อ๋อไอติม หลอดก็คือเด็กเด็กรุ่นใหม่ อาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเด็กเนี่ย ก็จะจริงๆหลักการก็คือให้พ่อแม่เนี่ยมาช่วยกันทำ ทำเองเลย
อย่างนี้เหรอคะ
เขย่าซ้ายขวา ว่า
เอ้ยอันนี้สอนในเรื่องของความซื่อสัตย์
ใช่
เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะ
ใช่
ที่ดูแลตรงนี้คือเราหยิบเงินถ้าเห็นเงินตรงนี้เราก็หยิบทอนเอง
ใช่ให้ฝึกเครื่องคิดเลขแล้วก็ฝึก
พี่โก้
เขาเรียกอะไรนะจิตใต้สำนึก ให้มีความซื่อสัตย์
อืม
และเป็นกิจกรรมของครอบครัวให้มาเขย่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะพี่โก้คะ
ข้างหลังก็จะมีแปลงนาเล็กๆให้เด็กๆไม่ลืมเกษตรไม่ลืมการปลูกข้าว อันนี้ก็เป็นแปลงนาเล็กๆเรามีกล้าข้าวให้
เหรอ
แล้วก็ก็มาปลูกข้าวกันเถอะอะไรเงี้ยให้เด็กเขาพ่อแม่ก็จะได้สอนลงไปดำแล้วรู้สึกว่าให้เขารู้ว่าดำนามันเลอะนะมันร้อนนะเรากินข้าวเราจะได้กินให้หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีใครสอน ไม่อยากให้ทุกคนยึดติดทฤษฎีให้ทุกคนไปพอเรียนรู้พอเล่นแล้วสนุกแล้วกลับไปค้นหาว่าวิธีการดำนามันเป็นยังไงเปิดให้ลูกดูมันมีหลายวิธี
คือแปลว่าถ้า จ๋าพาลูกมาลูกจะสามารถหยิบแล้วไปปักเล่นได้เลย
ไปปักเล่นได้เลยลงเล่นได้เลยแล้วก็ไม่มีใครไม่ต้องสอนพ่อแม่ต้องเป็นฮีโร่พ่อก็ต้องลงไปเป็นเพื่อนแม่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยไม่มีค่าใช้จ่าย
เฮ้ย เจ๋งมากแล้วเคยมีที่แบบปลูกขึ้นมาแบบเป็นแบบ
แล้วก็เก่า อ๋อมีเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นนาข้าวหมดเลย
จริงจังไหม งอ
แต่ว่าพอมันล่มพอเราเป็นคาเฟ่แล้วมันล่มเราก็มันไม่ก็
มันไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยพี่โก้อันนี้สวยจังเลยอ่ะ
ฮะ
ไอเนี่ย
อ๋อซุ้มอันนี้เหรอเอาไว้ถ่ายรูปมามันเป็นคาเฟ่แล้วมันต้องมีมุมเล็กๆให้คนถ่ายรูป
ซุ้มอันเนี้ย พี่ชอบแต่งเออที่พี่นี่เป็นหลุมอะไรเนี่ยหลุมหลบภัย
ให้เด็
<laughs>
กเขารู้ให้ฝึกขุดดิน
ให้เด็กฝึกขุดดิน
เป็นเกษตรต้องฝึกขุดดิน
อ๋อจะเป็นเกษตรต้องขุดดินเป็น
ฝึกขุดดิน ใช่ขุดดินเป็นก็เหมือนบ่อทรายแหละแต่ให้เป็นไอ้นี่ให้คนเล่น
อุ้ย ให้เขาเล่น อุ้ยน่ารักอ่ะ
ก็เป็นแบบ
โก้
ดีไซน์แบบ พยายามใช้วัตถุดิบ หรือวัตถุเนี่ยให้มันไม่แพงเป็นดูเป็น junk design สังกะสีเก่าๆเป็นแบบบ้านๆอยากทุกคนเข้าถึงง่ายๆอะไรเงี้ยเป็น
พี่โก้ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเป็น landscape design
โอ
เป็นรับเหมาจัดสวนเป็นงานจัดสวน
้ย ไม่แปลกใจเลยพี่โก้ที่พี่โก้ดีไซน์ออกมาได้เจ๋งขนาดนี้จ้าจ๋าเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องรู้สึกเหมือนจ๋าคือเข้ามาในโซนหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ ครับวาง layout
มันจะมี feeling ของโซนนั้นอยู่โซนเรียนรู้ข้างโซนต้อนรับข้างหน้าเป็นแบบหนึ่งเรียนรู้แบบหนึ่งนี่มาโซนด้านหลังเนี่ยรู้สึกแบบสงบเหมือนมีความ peaceful เห
ใช่ใช่
มือนใครที่แบบกำลังเหนื่อยๆตรงเนี้ย
พีคอยู่ที่นี่ ที่นี่จะมีพีคหลายหลายจุดก็คือพยายามจะดีไซน์ว่า
ค่ะ
เดินเข้ามาเนี่ยให้ตัดสินใจไปซ้ายไปขวาเห็นไหมจะมีทางซ้ายทางขวาจะไปทางไหนดีรู้สึกบ้านพื้นที่ก็จะกว้างขึ้นพอมาปุ๊บมาถึงต้นไม้ใหญ่ ใช่ไหมตรงจุดนั้นตรงจุดหน้าบ้านก็จะว้าวแล้วโอ้โหต้นไม้ใหญ่จังแล้วมาไคลแม็กซ์ตรงริมน้ำ
ค่ะ นี่แล้วนี่เอาไว้ให้กระโดดน้ำเหรอ
ใช่
นี่อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ให้เด็กไว้สำหรับตักน้ำแล้วไปรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้
อีกคำแก้วเหรอ วิ พูดเป็นเล่น
จริงจริงก็
แล้วมันดึงมายังไงล่ะพี่ นี่ไงนี่ไงบัวเนี่ย
ก็ ใช่จริงๆก็บัวก็ดึงมาแล้วก็แบบเนี่ยจริงๆมีบัวให้เล็กๆเนี่ยก็เด็กเขาก็
อย่างเงี้ย
ไปรดน้ำต้นไม้เหมือนฝึกให้เป็นเกษตรกร
อุ้ยน่ารักอ่ะ
รดน้ำผักอะไรเงี้ย
พี่ทำไมหนูอยากมีลูกเลยเนี่ยเอาละค่ะหลายๆคนบอกว่าอยากจะมาหาพี่โก้บ้างมาคุยกับพี่โก้บ้างเนี่ยต้องมาวันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
<laughs> ยินดีครับ บ้านพันไม้ Cafe and farm จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
10 โมงถึง5 โมงเย็น ก็เชิญชวนถ้าใครอยากมา สัมผัสธรรมชาตินะครับแบบบ้านๆแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็มาเหมือนมานั่งชิลๆที่นี่ได้นะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับผม
ค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบมาเสพงานดีไซน์มาเสพวิธีคิดในการแบบแต่งบ้านแต่งสวนอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี้ยเหมาะมากเหมือนกัน
ได้ ออกมาปรึกษาได้นะก็คือถ้าใครอยากมีที่อยากจะจะทำยังไงดีมาพูดคุยกันได้เอารูปมาดูลุงโก้อยู่ทุก
อ้าวจริงเหรอ
ถ้าเปิดร้านเนี่ยลุงโก้จะอยู่ ทุกวันที่เปิดร้านเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งคุยได้ว่าจะดีไซน์ไปแบบไหนอะไรไงคุยกันเบื้องต้นได้ปลูกต้นไม้ก่อนยังไงอะไรยังไง
ดี แฟนกันมาได้เปล่า
ได้
คู่รัก
ได้หมด
แต่งงานแล้ว
ได้
ครอบครัวพ่อแม่ลูก
ได้ใช่ครับ
มาหมดเลย
ได้หมดเลยครับ
มีใครไม่ให้มาบ้าง
ไม่มี
เนี่ย
ได้ทุกคน <laughs> ได้ทุกคนนะ
เรียนเจอเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
พี่โก้น่ารักมากๆนะแต่ก็เชื่อว่าถ้าใครได้มานะจะต้องว้าวแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราไปหาอาจารย์กันดีกว่านะคะมาดูซิว่าอาจารย์มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงจะชอบหรือจะชอบหรือเปล่าพบกันช่วงหน้าค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
อาจารย์ชอบไหมคะที่นี่
โอ้โห บรรยากาศที่นี่เขาเรียกว่า
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ถ้าในตามหลักของธรรมชาติจริงๆของฮวงจุ้ยนะเขาบอกว่าสถานที่เนี้ย
ค่ะ
มันคือที่สุดของธรรมชาติละ
เฮ้ย
คำว่าที่สุดของธรรมชาติก็คือ
ค่ะ
มนุษย์จะต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติที่ถูกต้อง
อืม
ธรรมชาติมีอะไร
ค่ะ
สมัยเราเรียนสังคมเนี่ยธรรมชาติมันก็ต้องมีต้นไม้ มีน้ำมีดิน
มีดิน
นั่นคือกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะ สถานที่นี้มีทั้งต้นไม้ มีดิน มีแหล่งน้ำ เขาบอกว่าถ้าบ้านที่อยู่อาศัยของใครที่มีแหล่งน้ำอยู่แบบนี้ มีต้นไม้อยู่อย่างนี้ สิ่งแรกที่คุณได้เลยคือมันก็จะได้แบบบรรยากาศที่คุณรู้สึกว่ามัน fresh ขึ้นมาใครทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็มานั่งในตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ย
อ่า
เป็นไงสดชื่นนะ
สดชื่น
ถูกไหมเห็นน้ำแล้วบางคนเขาบอกว่ามีเบ็ดมาตกปลาเนี่ยบางทีเขาตกปลาไม่ได้ปลานะ
ค่ะ
แต่เขาตกปลาเพื่อเขาให้ได้รู้ว่าเขาได้สู่การรอคอยการรอคอยเขาจะมีความคิดของเขาเขาบอกว่าคนจีนในสมัยก่อนที่เขามานั่งตกปลาเนี่ยเพื่อเขามาทบทวนว่า ในอดีตเนี่ย เขาลืมทำสิ่งอะไรไป
อืม
เขาลืมคิดอะไรไปเขาก็จะมานั่งตกปลาไม่ได้ต้องการปลานะแต่เพื่อเขาใช้มาลามานั่งคิดเพราะว่ากว่าปลาจะกินเบ็ดหรือไม่กินเบ็ดไม่มีเวลา
อืม
ไม่มีระยะเวลาบางที ที่เราเคยเห็น
ค่ะ
เทพคนจีนเขาตกปลาเขาไม่ใส่เหยื่อนะ
ห้อยไว้เฉยๆค่ะ
เขาแค่ใส่ไปแต่เบ็ดอย่างเดียวเพราะ final จุดหมายเขาไม่ได้ต้องการปลา
อืม
เขาต้องการว่าเขาได้นั่งตรงนี้นานแค่ไหนเขาจะใช้ความคิดเขาได้มากแค่นั้นถึงบอกว่าเราไปยกเบ็ดเขาขึ้นมาอ้าวไม่มีเหยื่อ
มาใช้ความคิด อืม อืม
แต่มีแต่เบ็ดอย่างเดียวมีแต่เบ็ดแล้วเหยื่อจะกินไหม ไม่กินก็คือบอกแล้ว
ไม่
final ไม่ได้ต้องการได้ปลา
อืม
final คือต้องการแค่มานั่งคิด
พออาจารย์พูดเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงกันแบบนั้นได้จริง
คือ มันเป็นอย่างนี้โดยหลักการแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ๆค่ะ
แล้วประวัติศาสตร์มันจะมา1 2 3 9 10 15 16
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยคือมันจะมีช่วงที่มันขาดตอนไป
ค่ะ
ซึ่งเราจะเป็นคนชอบหาว่าไอ้ช่วงที่มันขาดตอนเนี่ยคืออะไรทำไมเขาต้องตกปลาโดยที่ไม่ใช้เบ็ด
อืมไม่ใช่เหยื่อ
ทำไมเขาต้องมานั่งทำไมถึงไม่ใช้เหยื่อเขามานั่งทำอะไรกัน
อ
ถูกไหมื
ม
จุด final เคยเห็นเขาตกปลาได้ไหมไม่ได้แต่บางครั้งเขายกเบ็ดขึ้นมามีปลานะ
ค่ะ
นั่นคืออิทธิฤทธิ์ที่เขาทำแต่เหยื่อของเขาไม่มีแต่ยกขึ้นมามีปลาเฉยเลย
อืม อ
เห็นไหมื
ม
นี่คือความต่างผมบอกว่า สิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยบางคนเอามาต่อถูกต้อง
อืม
แต่บางคนก็ดำน้ำในการต่อ
แล้วอย่างสถานที่แห่งนี้ล่ะคะอาจารย์ อี
สถานที่อย่างนี้
อาจารย์เดินเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมบอกแล้วว่ามันเป็นสถานที่ที่ร่มรื่น
ค่ะ
นะหลายๆอย่างมันถูกสร้างมาเพื่อ ผมว่าถ้ามันเป็นสถานที่ที่บำบัดจิตใจคนจะได้มากกว่า
อืม
คือทำให้คนรู้สึกแบบมีความเครียดหาทางออกไม่ได้ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด
ให้มาที่นี่
สถานที่นี้มาเพื่อให้รับรู้
Unlock Unlock
ธรรมชาติว่ามันเป็นยังไงอย่างตอนเนี้ย แดดไม่มีเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ เมฆบัง
ไม่เพราะเราถ่ายเย็นไง
อืม
ถูกไหม
อาจารย์ก็มาเร็วๆ
<laughs> นะคือเห็นไหมพอเวลาแสงแดดไม่มีเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เราจะได้กลิ่นแก่ธรรมชาติน้ำเนี่ย เขาบอกว่าน้ำนิ่งๆเนี่ยลึกมากนะ
มันหมุนข้างล่างไงอาจารย์
ใช่ไม่เชื่อลองให้ตากล้องโดดลงไปดิ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่มีถ่ายเทปต่อไปอาจารย์เรายังต้องมีทำงานต่ออยู่คุณผู้ชมต้องการดูเราอยู่
อะไร นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าบางคนเนี่ยจุดหมายของมนุษย์เราเกิดขึ้นจากธรรมชาติก่อน
ค่ะ
เริ่มต้นจากธรรมชาติถ้าเรารู้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติว่าธรรมชาติให้ประโยชน์อะไรกับเราให้โทษอะไรกับเราถ้าเรารู้ในจุดนี้เราจะใช้ประโยชน์จากธรรมชาติได้
อืม
คำว่าแสงแดดหลายคนบอกโอ๊ยไม่ชอบแดดเลยร้อน
ค่ะ
แต่ชาวไร่ชาวนาชอบแดดนะ
อืม
ถ้าแดดไม่มาพืชผักผลไม่ขึ้น
อืม
เห็นไหมประโยชน์ของเขาบางอย่างดีกับเราบางอย่างไม่ดีกับเรา
ค่ะ
อยู่ที่เราเลือกประโยชน์ที่ธรรมชาติให้มาได้ดีมากน้อยแค่ไหน
เพราะอย่างสถานที่แห่งนี้อาจารย์เขามีแนวคิดจากเดิมเป็นบ้านไงแต่ทีเนี้ยเขาก็มีการทำทางซึ่งเจ้าจ๋าสนใจมากตรงที่พอเข้ามาปุ๊บข้างหน้าเป็นลานจอดรถใช่ไหมอาจารย์ปุ๊บคือทางเขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆฮะ
ข้างหลังเป็นลานจอดช้าง
อ้าวอาจารย์อย่าแซวตัวเองดิ <laughs> ข้างหลังเป็นลานจอดเรือ
อ่า
แต่ว่าระหว่างทางข้างในที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคุณผู้ชมเขาเป็นทางแยกหมดเลยแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงกลางอยู่นิดนึง
อ่า อ่า
แต่ว่าเฮ้ย
มันคือกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ในเชิงตี่ลี่ฮวงจุ้ยอาจารย์
มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
ธรรมชาติไม่มีคำว่าสิ้นสุดเขาว่าธรรมชาติมีทางออกของเขาเสมออยู่ที่คุณจะหาทางออกไหมหรือบางคนคิดไม่อะไรไม่ออกบางคนคิดแบบตันแล้วหาทางออกไม่ได้จริงๆไม่มี
โอ้โห
แค่นั้นเอง
อาจารย์เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้จ๋าฟังเนี่ยจากการที่อาจารย์ เดินทางเข้ามาจนถึงสุดทางนี้หรอ
เพราะแนวทางมันมีของมันอยู่อย่างที่ผมบอกไงว่าเราจอดรถแล้วเดินเข้ามาเขามีทางแยกให้คุณคือเขามีความว่ามีความคิดให้คุณหลายทาง
ค่ะ เหมือนให้เราตัดสินใจตลอดเลยอ่ะ
อ่ะจุดแรก คุณจะเลือก A หรือ B อ่ะคุณเลือก A พอ A ไปต่อมันก็มีให้คุณเลือก C กับ D อีก
อ่า
มันก็จะมีให้คุณเลือกตลอดเวลาแต่ถ้าพวกคุณเลือกถึง
ค่ะ
final แล้วมันไปเจอทางออก
นี่ไงตรงเนี้ย
มันไม่เจอทางออกแล้ว
ก็กลับทางเดิม
ก็เดินกลับย้อนกลับทางเดิมแล้วก็ไปเลือกใหม่
เห็นไหม
เห็นไหมกลับไปเลือกใหม่
ที่เนี้ยเป็นมากกว่าคาเฟ่จริงๆ
ใช่
เป็นที่ที่เราได้คุยกัน
คือมันต้องมีคนที่เราต้องบอกว่าตัวเราเองต้องมีแนวคิดด้วย
ค่ะ
แต่บางคนคิดลบอย่างเดียว ถูกไหม
จะสู้กันเหรอรบเนี้ย <laughs> คิดลบ
อ้าวถ้าอย่าง เอาอย่างณวันนี้เราถ่ายรายการวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะค่ะ
แต่ล่าสุดผมมี เรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟัง เมื่อเช้าอ่านข่าว ไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
บนแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการ
แล้วไงคะ
ไปทุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
Oh my god
ปากปากปากผมถามว่าสิ่งที่คุณควรทุบคือทุบสมองตัวเอง ถูกไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้อะไรคุณมาบอกผมก็ฟังแต่ผมช่วยคุณได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงแต่สิ่งที่คุณจะช่วยคือช่วยตัวเองถูกไหม
ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตัวด้วยเหรออาจารย์
แต่พอคุณช่วยตัวเองไม่ได้คุณไปทุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมไม่ทุบตัวเองล่ะ
โถ
ถูกไหมเมื่อเช้าเราไปอ่านข่าวดูมีข่าวนี้จริงๆผมถึงบอกว่าคนเราเนี่ยบางทีเชื่อสมมติอาจารย์จ๋าอาจารย์ชื่ออาจารย์อาจารย์บอกว่าอย่างนี้ถูกต้องอะไร
ก็ต้อง เฮ้ย
จ้าจ๋าทำหมดเลยแล้วจ้าจ๋าได้ แต่จ้าจ๋าไปบอกเพื่อนอีกคนนึงแต่เพื่อนอีกคนนึงไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีความศรัทธาหรือเชื่อในศาสตร์นี้
เพื่อนทำ ค่ะ
ก็เอาไปแก้หรือไม่แก้ก็ไม่รู้
อืม
แล้วไม่ได้พอไม่ได้ก็จะมาบอกว่าเอ้ยมันแก้ไม่ได้นะแต่ทำไมคนอื่นได้แต่ตัวเขาเองไม่ได้ ถูกไหม
มันก็ต้องอย่างนี้แหละคุณผู้ชมและเนี่ยค่ะก็คือเรื่องราวของ
ใช่
The Unlock ในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเจ้าจ๋ารู้สึกว่านะมัน
คือเทปนี้อยากให้มันเป็น ปลดล็อกของคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ไม่ใช่ที่จะแบบว่าเอ้ยไม่ใช่แบบว่าทุกอย่างมันจะต้องมุทะลุดุดันอย่างเดียวมันไม่ใช่บางทีคุณถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วคุณอาจจะเห็นทางออกที่จะไปซ้ายขวาได้แต่ถ้าคุณเดินหน้าต่อคุณอาจจะไปต่อไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนบอกว่า
ใช่
มนุษย์ทุกคนมีทางออกของตัวเองทุกคนมีแสงในตัวเองอยู่ที่คุณเก่งทางด้านไหนบางคนเก่งเกมก็เล่นเกมไปทั้งชีวิตเลยก็ทุกวันนี้โปรแกรมเมอร์ก็โอ้โหร่ำรวยมหาศาล่ถูกไหม
ใช ค่ะ
บางคนจัดดอกไม้เก่งก็ร่ำรวยด้วยการจัดดอกไม้
จริงแต่ไม่ได้รวยเลยอาจารย์
ถูกไหมเขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญที่เรามีมากกว่าคนอื่นเขานะครับเอาความเชี่ยวชาญของตัวเองเข้ามาเป็นจุดขายของตัวเองผมเชื่อว่าสักวันจะมีคนเห็นแสงและประโยชน์ของตัวคุณเอง
ค่ะ นี่แหละเรื่องราวของ The Unlock ของเราวันนี้สุดยอดมากๆค่ะ
เอาไม้สอยลงมานะสุดยอด
อุ๊ย ไม้สอยลงมาด้วยแต่ว่าใครที่ยังคิดไม่ออกนะหรือแบบบางคนแบบฟังอาจารย์แล้วแบบเอ้ยยังไม่รู้ลองมาที่ที่แบบทำให้ใจเราสบายๆแบบที่นี่
ใช่ทำให้รู้สึกว่าเปิดหัวใจออกมาก่อน
นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังแบบ อยากได้ที่ที่ช่วยเรานะจะแนะนำสถานที่แห่งนี้เลยบ้านพันไม้นะคะก็จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ลองมานั่งตรงที่จ๋ากับอาจารย์นั่งตรงนี้ก็ได้นะคะตอนเย็นๆแบบนี้ลมเย็นสบาย
อืม ใช่ ใช่คิดอะไรไม่ออกโดดน้ำได้เลย
เฮ้ย
ห่วงยางมีไงเราไปเล่นน้ำ
อ่ะไปปะล่ะ
เดี๋ยวให้ตากล้องลงก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้แอบเห็นมันเหมือนมีจระเข้อยู่ตรงนั้นนะ
เอาไปค่ะ เดี๋ยวขอไปทะเลาะกับอาจารย์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวชวนอาจารย์โดดน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะอาจารย์
นะ ไม่กลัวนะแต่ยกขาขึ้น
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ไปอาจารย์
ไม่กลัวแต่ตากล้องยกขาขึ้นนะ
เขาไม่ขึ้นอาจารย์รองเท้าแบบไม่มีแล้วเนี่ย
แต่ ถ้าจะยกขึ้นได้จะขึ้นล็อกเลยนะ
ไปอาจารย์จับไปไหนไม่ได้แต่ไปซื้อรองเท้าใหม่ทิ้งรองเท้าให้อาจารย์เลย
โอ้ซุปตาครับซุปตาเมืองไทย รองเท้าเดี๋ยวขอถ่ายรูป
เยี่ยม
Amarin Tiwi.